มึงเป็นใครครับ มึงเป็นใคร โอ้ยหนึ่งแม่งดูในกล้องสวยชิบหาย หนึ่ง เหมือนแบบเคยฟังแก้วว่า
ต่อไปเราจะไปเซเว่นเซอร์ปวนแล้ว
ตอนเช้าเดี๋ยวตอนกลางคืนเลยไปดูดาวตกกันครับ
โอเค
คืนนี้มีดาวตกนะครับ
คิดสภาพตอนขึ้นโรงแรมดิ
เฮ้ยเดี๋ยวให้ร้านต่อข้างล่างเดี๋ยวเดินขึ้นไปก็ได้
เดี๋ยวผมเดินไปจากเซเว่นเองครับ
มีกลิ่นไอของธรรมชาติความสดชื่นชุ่มชื้นของป่าครับ ต้องมาครับต้องลองมาสักครั้งหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะผะอืดผะอมกับการเมาโค้งสักเท่าไหร่ครับแต่พอมาถึงจุดชมวิวแล้วเจอหมอกคุณจะสดชื่นครับ
มองมาแล้ว มาแล้ว
นี่แหละธรรมชาติ
มาแล้ว โอ้โหเอาของละ
เจมเอายัง เพื่อความสดชื่น
ยอด เย็นเข้ารูสะดือเลย
เย็น
เย็นมาก
ครับตอนนี้เราเพิ่งมาถึง สำนักงานอำเภอบ่อเกลือนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่โรงเรียน ตอนนี้สภาพ พวกผมก็เริ่มแย่เหมือนกันครับอ่อนล้าเราไปเจอกันอีกทีที่โรงเรียนแล้วกันครับ สวัสดีครับ 2 วันนี้เราได้ไปช่วย
ไอ้คือก็ได้
ปรับปรุงห้องเรียนของน้องๆครับ ที่สองที่ก็คือที่แรกคือ บ่อเกลือ ที่สองก็คือ แม่จริมครับ ทางนี้ก็เป็นธรรมชาติ
เดี๋ยวกูตาม
ทางนี้เป็นธรรมชาติครับ ร่มรื่น สดชื่นครับบรรยากาศสดชื่นดี แล้วก็ เราก็ได้ทำภารกิจเสร็จลุล่วงมาด้วยดีครับทั้งสองที่ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับครับ และมันก็จะเป็นเกี่ยวกับ การเดินทางของเราที่สนุกสนานเมากันทั้งวันมีสติปัญญาที่ดีดูสิครับสมองไปหมดแล้วครับ เคลื่อนเบอร์กันไปเต็มที่แล้วครับงัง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  ถ้าใครอยากมีจิตอาสานะครับที่จะช่วยบำรุงโรงเรียนหรือช่วยน้องๆที่อยู่ตามชายแดน ตามโรงเรียนรอบนอกทั่วไปชนบทนะครับคือเราอย่างแรกเลย เราต้องมีใจที่จะมุ่งมั่นที่จะไปช่วยเขาจริงๆครับ และเราต้องทำให้เต็มที่เต็มที่ทุกอย่าง แล้วตอนนี้เรากำลังกลับบ้านเราดีใจกันไหมครับไม่เชื่อลองสัมภาษณ์แต่ละคนคุณอามครับคุณมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
อยากไปโรงเรียนที่3ต่อครับ ไม่อยากจะกลับบ้านเลย
ไม่เหนื่อยเลยครับ
เหนื่อยครับ
เอา
แต่ก็อยากไปต่อ
โหดกว่านี้มีอีกไหมครับ
ใน แปลครับแปลด้วย
แปลด้วย
แปลด้วย
ผมดีใจที่ได้ทำภารกิจ นี้และจะได้เดินทางกลับบ้าน
ผมเจอสัตว์แล้ว
โอ้โหไหลได้สุดยอดมากเลยครับเนี่ย
ผมเจอสัตว์อะไรบ้างครับ
สำหรับผมเองผมก็ดีใจนะครับที่ได้มาถึงแม้มันจะ หนักบ้างลำบากบ้างในการเดินทางครับเพราะสภาพทางแวดล้อมมันไม่ค่อยดีแต่รับรองว่ามาที่น่านนี้จะสดชื่นแน่นอน ก็
เดี๋ยวให้คนถ่ายจบรายการแล้วกันครับ
ผมลืมคนถ่ายครับ
เดี๋ยวให้คนถ่ายจบรายการแล้วกันครับ
ให้คนถ่ายจบรายการครับ
สำหรับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ การเดินทางไปมาไปมาไปไปมามาสนุกครับ สุดยอดได้ความรู้มากๆมากมายด้วย แต่วันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ
ทั้งหมด
เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
วันนี้ผมจะมาเป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่าง ขั้วโลกเหนือ แล้วก็หมีขั้วโลกนะครับ กับแอฟริกา กับควายป่าครับ
不在这说这个
เชิญจารย์โต้วาทีได้ครับ